เย้ เอ้ยทำไมในรูปพี่แม่งกล้ามเป็นมัดๆเลยวะเป็นซิกแพคทำไมอันนี้ไม่เห็นมีเลย
อ่าอันนั้นมันลงน้ำมันแล้วไง
อ๋ออันนี้อย่าบอกนะพี่เป็นนักยกน้ำหนักอะไรแบบนี้ป่ะเนี่ย
เปล่าครับเป็นนักมวยครับ
เย็ดแค่ โอ้ นักมวยเหรอพี่ต่อยอยู่จังหวัดไหนอะครับพี่
ครับ ต่อยออกช่องเจ็ดครับ
เฮ้ยพูดจริงดิ
ครับ
ชื่ออะไรครับผมสุดสาครป่ะเนี่ย
เอกวายุครับ
เยดเคเอกวายุผมถ้าผมพิมพ์ไปใน YouTube เนี่ยเจอพี่ปะ
เจอครับ
เฮ้ยไหนผมลองพิมพ์ก่อนดิเอกวายุใช่ป่ะพี่ พอดีเล่นคอมอยู่พอดีเลยนี่เปล่าผมกำลังคุยกับคนดังอยู่ปะเนี่ย
ครับ ไม่ดังหรอกครับ
เชดเอกวายุใช่ปะ
ครับ
เอกวายุมกรุงเทพธนบุรีใช่ปะครับพี่
ใช่ครับผม
เยดเค นักมวย เยด เหรอ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่อายุเท่าไหร่ละ
21ครับ
21เหรออ๋อ
ครับ
แล้วต่อยมวยนี่ผมถามหน่อยนะพี่นะชนะมากี่ครั้งแพ้มากี่ครั้งอะครับ เคยนะ
แพ้ประมาณเกือบห้าแพ้เกือบ50แล้วครับ
แพ้เกือบ50ครั้ง
แต่ต่อย ประมาณแต่ต่อยมา300เกือบ400เที่ยวแล้ว
โอ้โหย เหรอแล้วถ้าผมท้าพี่ต่อยนี่พี่กล้าต่อยกับผมปะ
ผมไม่ต่อยล่างเวทีไงครับ
เอ้ยต่อยบนเวทีดิ
ถ้าต่อยบนเวทีผมสู้
เอ้ย คือ ผมก็เป็นมวยเหมือนกันพี่ผมเป็นมวยเหมือนกัน
มวยอะไรครับมวยอะไร
มวยโคก
ไงผมว่าแล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นโหได้คุยกับคนดังว่ะ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหได้คุยกับคนดังว่ะเขินนะพี่ขอถ่ายรูปกับพี่รูปหนึ่งได้ป่ะครับได้ป่ะ
ได้ครับ
แบบพี่ช่วยเก๊กเก๊กสักท่าหนึ่งแล้วผมเก๊กโอเคป่ะขอใส่แว่นกันพี่
ได้ครับ
เอานะผมนับหนึ่งสามพร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับผม
ครับครับผมสู้ๆครับพี่ผมจะติดตามผลงานพี่
ครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับ
ชิดเก้นักมวยไอ้สัส นักมวยนักมวย